สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าเกม โอ้ยเชี่ยกูกดผิด ผมจะมาบอกวิธีการฟุตเจ้าตัวสองตีเพย์เกมนะ ลงเกมนะ วิธีการฟุตแบบนี้มีวิธีง่ายๆครับทุกคน คนแค่เดินนิดเดียวเท่านั้น ทงแค่ดูที่ปอนเว้ย เนี่ย บางทีทุกคนอยู่นิ่งๆสามารถชนะคนที่เขาพยายามเคลื่อนไหวได้แบบนี้เลยนะ แบบคุณเดินทีละจุดก็ได้อะ เนี่ยทุกคนดูมันยากมาก อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะ ผมว่านี่อะ สามารถชนะได้เลย เฮ้ยเนี่ยแบบเราชอบกดเลยเดี๋ยวแล้วก็กดต่ำมาเว้ย ซึ่งเราสามารถมีวิธีการเล่นให้ผ่านได้ ง่ายๆนะ หนึ่งให้ทุกคนจับจังหวะบอลให้ได้ก็คล้ายๆกับเบสบอลเขาเล่นเบสบอลกันใช่ไหมจะโรบอทอะ นั่นแหละครับ มันจับจังหวะเว้ย จังหวะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะเป็นการจับจังหวะ แบบใหม่เว้ย จังหวะของลูกบอลในแต่ละตาที่ลูกบอลมาหาเรา เนี่ยคนแบบไม่เกี่ยวกับจังหวะผิดเว้ย เดี๋ยวแบบนี้จับจังหวะแล้วก็ปุ๊บเนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันคนสามารถชนะได้ถ้าอีกฝั่งเขาจับจังหวะไม่ค่อยอ่อนนะทุกคน พยายามจับจังหวะเอาไว้นะให้มันดีที่สุด แนะนำนะไอ้ลูกตัวน่ะมันรับง่ายแต่ไอ้ลูกเลี้ยวบางทีมันก็รับยากบางทีมันก็รับง่าย ก็จังหวะบอล มัน ผมเล่นผ่านแบบนั้นเพราะผมจับจังหวะบอลด้วย ผมแทบไม่ได้เดินนะตัวนี้ไม่ได้เดินนะเมื่อกี้ อยู่นิ่งๆเลยชนะได้ ต้องจับจังหวะบอลเอาไว้ นี่สมมติอันนี้คือคนจับจังหวะบอลไม่เป็นนะ สมมติอันนี้คือคน สีแดงคือคนที่จับจังหวะบอลไม่เป็น คือเขาก็จะทำการกดเลื่อนซ้ายขวาไป เนี่ยทุกคนอ่ะมันจะยากเพื่อคนที่จับจังหวะไม่เป็นอ่ะ แบบคนที่จับจังหวะไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่นะ โอ้ เนี่ยทุกคนมันจับจังหวะไม่ออกเลย อย่างนี้คือจับจังหวะออกอันนี้จับจังหวะไม่เป็นเลยสมมติ เมื่อสีฟ้าจับจังหวะไม่เป็นนะอันนี้สีแดงจับจังหวะเป็นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เสียสละเองในเมื่อพี่อารมณ์ไม่ดีเดี๋ยวเป็ดปลุกอารมณ์ให้
คือมันก็จะเล่นได้อยู่แหละ เฮียเนี่ยไอ้สีแดงจังหวะไม่เป็นมากกว่าแล้วกูว่านะ สมมติไอ้สีแดงจังหวะไม่เป็นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เว้ย คือทุกคนจะจังหวะเป็นเดินนิดเดียวเลย ตุ๊บปึ๊บ นี่คือไม่ต้องเดินเนี่ย นี่คือจังหวะผิดเว้ยแบบเหมือนมันจะมาแต่มันโดนแล้วมันก็เดินเล่นออกไปเว้ย เกมจะจังหวะผิดแบบถูก มันก็เลยคือเกมที่สนุกจะคล้ายเบสบอลเว้ยแต่มันเบสบอลเวอร์ชั่นใหม่ ให้เพื่อนมามันจะแบบ มันนะเว้ย เอาละ ให้ทุกคนดูนะทุกคน
เอาเป็น จุดประทัดไปขายไป
สี่คนนี่มันจะจับจังหวะได้ยากมากกว่าเดิมค่ะ คือแบบถ้าคนเล่นกันหลายคนอ่ะมันจะตัวเล็กเว้ย ถ้าทุกคนเล่นแล้วคุณเล่นคนเดียวแล้วคนแบบ เอาให้มันแอดอะไรกันหลายๆคนแบบผมอ่ะ มันจะลำบากจนอะไรรู้ไหม มันกดผิดเว้ยคือมันมีสี่ปุ่มแล้วกูเล่นคนเดียวอ่ะ คือมันเล่นยากชิบหายเลยเว้ย ถ้าคุณเล่นคนเดียวก็ไม่มีวันชนะเว้ย
มองไปแล้วคิดไปเดี๋ยวคิดออกเองนะ
เนี่ย จะตัดออกมานี่จะจังหวะถูกยังไง โอ้โห โอเคครับเข้าชนะชนะชนะ เอาผมจะลองเล่นแบบ ไม่เดินมาสิ อันนี้อยู่ที่ดวลล้วนๆดวลล้วนๆ กูว่าดวลล้วนๆแล้วไอ้เหี้ย อยู่ที่ดวลล้วนๆผมไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้ แต่ว่าดู การสังเกตได้เลย เนี่ยแพ้ คือถ้าทุกคนไม่เล่นเลยมันจะยากเลย ต่อผมจะเล่นแค่ตอนหลังนะ เอาเหี้ย จังหวะผิดนะอ่ะเราไม่ได้เรียนจังหวะเก่งมาก เอาไม่ใช่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ แบบจนจะแพ้นะ ไอ้ยังกับฟุตนี่รับไม่ทันเลย รับไม่ทันนะซี่ ฝันนาซี เยอรมัน อุ้ยเอา ลืมเดินไอ้เหี้ย แต่มันใกล้แพ้แล้วนะใกล้แพ้จะจัดแล้วนะ นี่ครับผม มันจะแยกตรงที่แบบ ปุ้มแบบเนี้ย อันนี้คือกรสำนักนั่นคือตัวยินนะ คุณดูเว้ยมันจะจังหวะยากมากอยู่เพราะอยู่ดี มันแล้วตัวนี้มันโดดไปปุ๊บเฮ้ยมันกลายเป็นฐานขึ้นมา อันนั้นคือก็แพ้ ไม่มีทางชนะได้เลยอ่ะ เนี่ยดูแบบยินมาทานตนอยู่ๆมันก็เล่นขึ้นไปข้างบนเว้ย คิดว่ายากปะล่ะ ไอ้เหี้ย จังหวะทันอยู่ ทุกคนเห็นมันง่ายใช่ไหม ป่าครับความเป็นจริงทุกคนเราเล่นดูเดี๋ยวโคตรยาก ชวนเพื่อนเล่นได้นะทุกคน ยากไอ้ยากอยู่นะ ยากอยู่ มันเร็วเกินนะคะยังเบสบอลมันช้าก่อนแล้วค่อยไปเร็วเรื่อยๆนี่แล้วนี่คือบอลเริ่มเหมือน เบสบอลพวกเกมนี้อยู่นานมากอยู่นานกว่า Roblox อีก ตั้งแต่เบสบอลยังไม่เคยรู้จัก ไม่มีคนรู้จักเบสบอลอ่ะ เกมนี้ก็เกมที่หนักมากสมัย มันต้องใช้เน็ตเว้ย แล้วก็แบบสมัยที่มันยังไม่มีเบสบอลอ่ะเกมน่าจะเป็นเกมเบสบอลสมัยนั้นเลยก็ได้ ไม่มันคือเบสบอล 2.0 เบสบอลเวอร์ชันไม่ต้องใช้เน็ต เบสบอลเวอร์ชันไม่อยู่ใน Roblox ดูดิทุกคน ขนาดกูไม่เล่นเลย โอเคชนะ แบบมันอาจจะอยู่ที่การฟุตนะถ้าเกิดเราไม่ได้กดเชี่ยเลยเลยนะทุกคน มันอยู่ที่การฟุตมากกว่าเว้ย อ่ะเชี่ยแพ้เลย เดี๋ยวให้แบบนี้นะเดินได้แค่ก่อนหลังเดินก่อนหน้าห้ามเดินนะ จึ๊บ จึ๊บนี่เดินได้แค่ก่อนหลังจริงๆครับ จึ๊บ เฮ้ยก่อนหลังกูเดินไม่ทันเว้ย
หรือว่าได้เผลอเล่นฟังท่อง
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ การนี้เล่นแกเขียด Roblox กูโดนผมโดนแบนหนึ่งวันนะทุกคน คนนี้ก็เลยอาจจะ อัดคลิปนะเพราะผมโดนแบนแล้วหนึ่งวัน ลืมไปเฮีย ขนาดตัวของผมเดินนะเนี่ย ของผมมันเดินทันเว้ยผมจะจังหวะไม่ค่อยอ่อนนะทุกคนไอตัวแดงนะ จังหวะยากนิดหน่อย เฮีย โอเคครับคุณ กูรู้วิธีการเชฟโบและนี่ถ้าเกิดไปยิง จะเป็นอะไรที่ยากมากเลย โอเคแพ้ ขอแค่มันเลยไอ้เจ้าหัวตัวสุดท้ายไปเนี่ย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะก็เป็นการอธิบายง่ายๆนะ คล้ายเบสบอลใครที่โดนอะไรแบบผมบอกนะใครโดนแบนแบบผมมา แบบโดนแบนเพราะอะไรก็ไม่รู้สาเหตุอ่ะ โดนแบนหรือมาทุกคนก็จะเล่นแบบผมได้นะ กูโดนเอาอีกนี่ว่ะแป๊บนึงนะครับคุณแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับทุกคนแป๊บนึงนะครับ ลืม เปลี่ยนจุดด้วยว่ะ ต้องบอกนะว่าแบบนี่สนุกเว้ยคล้ายกับเบสบอล ชูพวกมันเล่นได้จนเบสบอลที่ไม่สี่คนเราจะเล่นยากนะ อันนี้คือกฎการเดินแล้วมันก็เปลี่ยนตลอดใช่ไหมว่าเมื่อ เนี่ยผมโดนแบนเว้ย โดนแบนหนึ่งวัน ถูกแบนหนึ่งวัน ผมต้องเชื่อออกผมไม่อยากลงออกเพราะไอดีนั้นคือไอดีหลักผมเว้ย นี่ครับทุกคนผมเดินตามเอาแท่นซินดิสเตอร์ที่ผมมีนั้นไป หาแร่เจ้าไททันซีมินาแมนอัปเกรด แต่ผมโดนแบนเว้ย ผมไปกินเลเซอร์แล้วนะ นี่ครับ ไอเทมที่ไม่เหมาะสม What คำพูดกว่า ก็ ขออภัยที่วันนี้ผมจะไม่ได้ลงคลิปนะ บ๊ายบาย